อื
นี่ลูกชายลูกชายหล่ะ
ม โดยโอ้มื้อนี้มา
มาเออเพิ่นยึดเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือได้ปิดเทอม
เอาปิดเทอม อ๋อ
ขอบใจเด้อ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาเฮ็ดนี่ได้ก่อน
ขอบใจเด้อ
<laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะเอาเสียงกับกำลังจะออกเดินทางออกไปข้างนอกเมื่อนี้พี่น้องเนาะพอดีกา อ่าจะมาอัปเดตบ้านถึงซานของทางสร้างเตี้ยเฮาอีกรอบหนึงก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าหลังจาก หลายวันที่ผ่านมาพี่น้องเนาะบ่เสียงได้มอบปูน หลักกาทางซ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะมอบให้ทางสร้างเตี้ย อ่าต่อเติมบ้านถึงซานเราแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนก็หยุดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่น่าจะท่านได้ อ่าลงให้ลงหน้าเรากับพี่น้องเนาะพอดีก็ได้น่าจะดำเนินการนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเสียงจะเข้าไปอัปเดตเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะสำหรับทางรูปร่างบ้านเรือนซานของทางสร้างเตี้ยเฮาอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นนี่ไดเนาะหลังจากครับอ่าโบกไปแล้วสิงามสำไรพี่น้องเอ้ยโดยไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาไปรับไปชมไปอัปเดตเบิ่งน้ำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยสำหรับทาง บ้านสร้างเตี้ยทีมงานพอตาพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยปาโธ่แน่นอนพี่น้องเนาะ อ่ารถรางก็มาหลายพี่น้อย เป็นญาติพี่พี่น้องเพิ่นมาซอยกันบ่หรือว่าเพิ่นจ้างอ่าโบกเนาะ ไปถามทางช่างก่อนพี่น้อย โอ้มากะเปิดกล้องมากะ เห็นคนน้อยนั่งเล่นดินทรายอยู่เนาะ ป้าสบายดีล่ะ <laughs>
สบายดี
โอ้เห็นยังนะฮะ
หนึ่งกินใจ
เล่นดินทราย ป้าโทเย็นอยู่บ่
เย็นอยู่
เย็นอยู่อ๋อ
สบายดีเพิ่นไหมลูกอะไรสบายดีไหม
โอ้ยสบายดีแล้ว
สบายดีแล้วเออ
สบายดีแล้ว
อยู่สบายดี
<laughs>
พระเอลูก
อ่าอันนี้ทั้งลูกลูกสาว
ลูกสาวคนผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เนาะ
เลยในลูกชายลูกชายหล่ะ
อื ม โดยโอ้หมูนี่มา
มาเออเพิ่นยึดเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือได้ปิดเทอมเลย
อ๋อปิดเทอมแล้วแมันว่าล่ะ
เลยมาใส่งาน
อืม
<laughs> ออกร่างกาย
โดยโดยมาออกกำลังกายได้ออกช่อยด้วยแล้วบาดนี้เนาะจนแล้วเฮือนพุ่นแล้ว <laughs> โอ้อยู่เฮียนแล้วแมันว่าล่ะ
เลย
อืมวันนี้ก็มาฮ้อนอยู่นี่นะบัดนี้เนาะฮ้อนทราย อืม อ่าลูกกันนาทางช้างเตี้ยไปหน่อยลูกคนโตเนาะ โอ้โห ลูกไทยกันเนาะ อื
อันนั้นนะเอามาเล่นดินท่รายแต่นะ
มโธ เออเพิ่นว่าเพิ่นเล่นดินทรายเพิ่นว่า
สบายดี
โดยเนาะใส่เนาะทั้งช่างเลยเอ้าเทิงนี้นี่ เดี๋ยวเลิกคือมืดแท้นี่เดี๋ยวเชียงขึ้นไปก่อน ปึ๊บ ปาโชเนาะ โอ้ หน่อไม้ก็เต็มกะละมังอยู่
ว่าแกงไม่ท่านบอก
โอ้ โห
หาไม่เจ้า
ไอ้เดาะนี่เนาะ
แกงกลางกิน
โอ้สับ ลายเติบแล้วนี่เนาะ มาหาสร้างเตี้ยก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะเจ้าของบ้านเฮือนซานีเนาะ
สบายด สบายดี
อ๋อเริ่มจากมือแล้วนี่
ได้ห้ามื้อนี้
หามือนี้
เลย
โอ้
ข้างนอกข้างในข้างในก็แล้วไปแล้ว
อื ม
แต่เรือที่นี่นะเรือโคนอยู่ซาว เมื่อวานในเรือสักเอ็ดลูกแต่ก็ชมไปแล้วซาวอยู่กับสองลูกสามสองลูก
โดย ปูนบ่
เลย
อ๋อ นี่
ก็
จักบาทกัน
มาเฉพาะข้างใน
ทางในน่าจะพออยู่เนาะ
โดย
เบิดไปจักลูกแล้วใช่ใช่
บัด คันเมื่อวานนี้บัดรวมไปบัดสิบเก้าลูก
สิบเก้าเนาะก็
โดยเรือ
ลองเท่าตีไปเลยตัวหนึ่งช้าเนาะ
สิบเอ็ด เลย
ตัวนี้ก็เดืออีกทางในนี่เหลือจักแผงแค่นี้
ก็เรือตัวนี้แล้ว ตัวนี้ก็แล้วแล้วอันนี้ก็เรือแล้วเดียวนี่ก็แล้วแล้ว
อ๋อตัวนี้ ได้แล้วนี่เนาะ
โดยยังแต่ปั่นเลยก็
ไล่มีแต่ไล่มาพี่นี่เนาะ
แมน
โอ้
ก็เรือ
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าผา
อ๋อ
ก็ตีใส่ผาหนึ่งจะ สองสอบหรือสามสอบนี่แหละสองสอบปลาย ก็น่าจะพอตัวใหญ่
เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ
โดย
ห้าเพลงปูนก็จะเหลืออยู่ประมาณ โอ้ยพออยู่หรอกเนาะ
พอพอพ่อข้างในน่าจะพอ
ข้างใน ข้างในน่าจะพออยู่
การสื่อพอดีพอ
อืม เออป้าโทษข้างในเนาะ ยังมันยังเปียกอยู่นะอันนี้เนาะ
เปียกอยู่มีของร้อยก็ได้ทุบของน้องอ่ะ
อ๋อ
น้องเคยมาได้
โดยอันอันนี้น้องเคยบ่นี่นะ
ชาเตี้ยมาซอย
โอ้โดยโดยอาจารย์เดี๋ยวเสียงขอไม้เนี่ยจะเนาะเดี๋ยวให้ช่างเทียบอ่าปั่นเลยพี่น้อง
โดยโดย
อ่าให้เป็นหมักสายปั่นเลยแล้วอันนี้นะ
ไปไป
<laughs>
ปั่นอย่างเดียว
ปั่นเลยโอ้
เดี๋ยวมันมี
อืมใครหลอกปั่นเฮียแล้วกับปูนข้างล่างนี่เขาก็เก็บเอามาใช้ไล่อีกเนาะ
แมน พูดได้ที่เขา
เขาบ่เลยทิ่ม
โอ้คันบริเทพูดน่ะโอ้เก็บมันบริหดเลย
แม่นั่นแหละ
เก็บมันเหียหลาย
อ๋อหนึ่งหนึ่งมาแหละพื้นเขาเทแล้วแหละมันนี่ปูนมันตกลงเนี่ยเขาเก็บมาใช้อีกเนาะมันก็ง่าย
แมน งอข้างนอกเนี่ยข้างนอกมันต้องหาพยางแล้วมาปู
อืมหาพยางแป้นได้มาห้องเนาะ
คือพยางมาปู โดย
อ๋อ ปั่นเนาะแต่กบโคกมันพูดแล้ว
เอาให้ต่อลงมาอีก
อืมเบื่อแต่ เตานี่ก็เก็บคือกันบ่
เก็บ
ต้องเก็บแล้วเนาะ
เราเก็บลำลัง
ต้องเก็บขอบแล้วคันบ่เก็บนี่บ่งามปานใดแล้ว
โดย
คอยเก็บน้ำดังเนาะ นี่ปิดหูปิดหยังพวกนี้แหละ เป็นเดียมอันนี้เนาะ อ๋อโธ่เนาะแนวอยู่แนวกินเนาะเต็มอยู่นะ มีเมื่อหมักกล้วยตานี
กล้วยกล้วย
<laughs> อันนี้กันเนาะซอยกันพี่น้องไอ้ผู้
เออใช่กันจะได้แล้วไว้
เท่ากับตอนนี้นี่เฮ็ดเต็มคาราเบลนี่นี่สี่คนบ่
เออ ปีเขาปีคนไป
อืม ให้ดอกน้องเคยกะมาซอยอยู่เนาะยังบ่ทันได้เฮ็ดลงให้ลงหน้าหรอว่าบ่
ยัง
ยังอยู่ดอกเนาะ อื
เห็นว่าบ่ได้ว่านก้าก็เลยมาซอย
ม อืม
ถ้าฝนตกกัน
อืม
ว่าฝนตกแห้งขึ้น
ตัวคนโตก็แล้วแหละ
ห่วยแม่นบ่
เบิดแล้วกันเหรอ
อืม ตัวน่าจะโบกแล้วโบกแล้วเพิ่นจังสิตกลงมาให้ <laughs> โบกแล้วโบกโบกแล้วข้างในเฮือนนี่ก่อนเดี๋ยวจังตกลงมาบัดนี้จะได้ลงนาเลย <laughs> โอ้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ผสมใส่แบบนี้เลยนี่เนาะ อืม
เออเออเออ
เบิ่งข้างในก็ห้องนอนแล้วพี่น้อง บุกเรียบร้อยเนาะบ่งามงามบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เขาเลย
โอ้ขออนุญาตเด้อเนาะ นอนแล้วนี่เนาะ
นอนแล้วน้องเคยเพิ่นนอนหั่น
อืมผู้ที่เพิ่นมาซอยเฮ็ดงานนี่เนาะ
เพิ่นมาซอยได้เออเพิ่นนอน
เพิ่นนอนอยู่นี่เลย
ฮ้อนได้แล้วว่ามีไฟอยู่
โอ้ฮ้อนเลย
เปิดบ่เงียบเอา
ไฟบ่มีเนี่ยเนาะ
เปิดบ่เงียบเอา
อืม อันนี้ก็สิเป็นห้อง ต่อมาเนาะ
เออให้ประตูนอน
ห้องประตูนี่เนาะ
เออ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เนาะเรียบร้อยเนาะวันนี้ เฮ็ดบาดนี้ <laughs>
มาตอนสุดนอน
ใครรักสร้างก็มีแต่สร้างสายพันธุ์หน่อย
สายปั่นอย่างเดียว
สายพันธุ์เนาะ
สร้างการบ้านอย่างเดียว
อืมนี่ก็ห่อนทรายไว้ท่าเนาะ อืม ไม่ทรายนี่เบิ่งนี่คือจำบ่ได้ใช้แท้ช่าง
ฮะ
ทรายนี่เบิ่งคือยังคือเก่าแท้
โอ้มันไม่บอสชายอันลุยเรือลุงก่อนก็ไล่เติบเลยเชียว
อ๋อ มันมียังมีทรายอันเก่าอยู่นำบ่
มันชายอันที่คอยเพิ่มไว้ตะกี้ก็ไล่เติบไป
โอ้พอแล้วซะเนาะ
มันก็เลยพูดบ่ได้ใช่
เบิ่งคือยังคือเก่าสิเนาะคือยังจำเก่า
ใช่ไม่ใช่ใช่พูดไม่เลย
อืม อืม
การการสับเป็นเนาะ ใช่เลย
อืมเนาะ มันมื้อนี้อีกอีกสองเพลงนี่ก็แล้วแล้วอีกสองมื้อเนาะ
แม่นสองมือคันคนบ่ตกก็ใช้ได้นะ
สองมื้อนี่แม่นเรียบร้อยเลยนี่
คันคนตกนี่ยันผู้ซอย ไฟหวานกะ
แต่ว่าแววอยู่ได้เพิ่นว่าฝนสิตกได้มื้อนี้กะ
ฮะ
เพราะว่าช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายช่วงบ่ายโมง
เอาตามเดียว
อืม
สร้างจะได้เฮ็ดเดียวแล้วบัดนี้
เพิ่นว่าผ้าฝนสิตกจักมันสิว่าจังไดแล้ว
แต่ว่าตกคอยตก ตกแล้ว
อืม
ผู้ซอยก็มีความนะ
อืม
แต่ครึ่งเลยเช้านี่อากาศตอนเช้าครึ่งเลย
แม่นครึ้ม
ครึ่งเลยคือสิตกอยู่ มันเด็ดออกมาแต่คืนนี้นะมาบ่ฮอดคืนนี้
เนาะเท่ากับมันต้องมาเก็บตกไม้อีกตัวนี้กันเนาะ
แม่น
ล่างเช็ดไม้อีกลงไม้อีก ดีอย่างหนึ่งเนาะพอไปทำนั่นครับกวดเอามาใส่อีกเนาะ
แม่นคือใส่คือเรา
อืมส่วนอืม
เอาไปขึ้นหนามันได้อีก
อืม พันต่อไปอีก
อืมได้
กงมักง่ายบ่
อืม
ถูกเนาะอ๋อดูโบกไปบัดนี้ฉันสิเฮ็ดจ้ะ
ป่านเอาเบิด ยูอาปาเช่ ปาดเรื่องไม้นะโปปาดเริ่มพ้นลงมา
อืม
เอาวงนี้ เอาไว้
อืม อันนี้ซอยกันเบิดเลยบ่หรือว่าจ้างนำจ้าง
จ้างจ้างคุณมาชานะ จ้างก็ทำว่าจ้างแบบตั้งจ้างตั้งหานะกันคันว่าจ้างมันก็แพง
อ๋อคัน
คันว่าเฮาตั้งหาตั้งจ้างมันก็บ่หลายปานใดนะ
คันสิว่ากันง่ายๆก็คือทั้งต่างหาทั้งอันนี้นำเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ทำแบบจ้างโดยตรงนี่นี่ก็แพง
บุญไฟเฮ็ดได้
<laughs>
หาเพิ่นนี่
เออต่างหาต่างช่วยกันแบบนี้เนาะอืม
โดยเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็ มาช่วยกัน
อืม
แล้วมันก็การมาการไปมันก็ ใส่รถใส่ล่างเนาะ
นี่นั่นแหละซื้อน้ำหมอกน้ำมันเนาะซื้ออยู่ซื้อกินในครอบครัวนะ อย่างนี้แนว
จ้างเล็กน้อยแหล้ว
อืม เนาะ
ขวดมันคุ้มไหม
อ๋อโธ่
ขวดมันคุ้มไหมเนาะ มันสวดออกมาว่าผา แม่นแล้ว หัวมันสวดออกมาว่า สวดได้ สวดยางนะ
กระสอบยังใส่อยู่ข้างนอกนะ
โดย
ปลาธรรมดาเลย
ข้าวสารสีมาส่ง
ข้าวสาร
โดย
อ๋อ สีเตรียมลงงาได้ได้แบบนี้เนาะ
โดย
เขาว่าเขาเบิดเลย
<laughs> ยังไง
เขาเบิกยังไม่เข้ามาบัวสีข้าวมาต้องขาเพื่อน
อ๋อเขา เขาเบิดพอดีแล้วได้เป็นสีเลยเนาะ
เอาเรื่องสีข้าวเช้าได้ช่วยนะ ไปเลยพูดพูดหัว
เนาะ ไปใส่ต่อตัวนี้กันเนาะ
เลยมาลาประกวดเนาะ
เทเราเทพื้นเนี่ยมันง่าย
มันก็ได้โตลงเทียลงมาก็ได้
กวดก็ง่าย ไม่ก็มีแต่แหนงเนาะ
เออ
สำสิปอกแบบนี้
นอมันจะมีทั้งปอกบดเย็น
หาอยู่แถวได้คือนั่นแท้
แล้วไม่กระสานหวยมาแล้ว
อ๋อน้ำมันกระสะ
เลย
โอ้
เอาน้ำไม่กอนึง
เนี่ยไว้
ว่าพอได้แกงเพราะมันมีเครื่องหมกบวกมีเฮ็ดเยอะนะ
บวกมัน พักหญ้าเข้าไปเนาะพอดี
มีผักมีอย่างบวกน้อย
อืม
เครื่องกินเครื่อง
อืมถูกหน่อย กำลังพากันบุกลุกกระมุมอยู่นี่เนาะ กับสีมืดๆในจักหน่อยเนาะออกมาข้างนอกกัน โอ้น้ำในนี่ก็แก้มาจะใช้นี่
ขอ เริ่มค่ะไป
คุณบอก
สร้างเนี่ยเอาไม่หาต้นมา
อ๋อ
ขอบ้านหลังนี้แหละ บางมือก็เอาพี่
ขอ ต่อจากเพิ่นมาพี่เนาะ
โดยสายคุณโคต่อสาย
อื ม ใส่กระถางเขียวเนี่ยนะเนาะ
เลย
มือหนึ่งนี่คุ้มบ่สองถัง
บอกกุ้มวันสองเที่ยว
สองเที่ยว
สี่ทางวันก็สี่ทาง
โอ้
ว่าไปเอาเรื่อยก็เกรงใจหมด
แม่นแหละมันหนึ่งมากับบ่แม่นของเฮาเนาะ
เออเขาก็เกรงใจหมู่อยู่ว่าโอ้ว่านี่คือใส่น้ำเปลืองสองเที่ยวไปเอาเที่ยวละสองครั้ง
อืม ใช่แล้วคันว่าคือเทพื้นน่ะเนาะอ้าวเจ้าใส่น้ำแห้งใส่น้ำลายอีก
เปลือง
อืม เนาะ คือบ่ฮ้อนใช้ซอยเอื้อยแน่ล่ะ เฮ็ดเป็นอยู่บ่
มันพักเป็นน้ำบอก
ฮะ ฮ้อนลองฮ้อนเบิ่งอยู่ฮะ ผู้เอาส่วนผมมาตักใช้ลองฮ้อนเบิ่งอยู่ <laughs> อืม รถเพิ่นสิไปใช่น่ะ เอาบ่ขนม
เอาอยู่
เอาอยู่ เอา มาฮ้อนชายแม่บ่เชียงสิเอาขนมให้เด้อ
คนใช้บ่เป็น
ฮ้อนชายบ่เป็น อ้าวบาดนี่ ลูกช้างยังสิเฮ็ดบ่เป็น
ยังน้อยอยู่
ยังน้อยอยู่ น้อยใช้ใหญ่เลย จักปีแล้วเจ้า
บ่จัก
ฮะ
บ่จัก สามปี
ห้าปี อู้ยังนี่คือเย็นแท้แบบนี้เนาะจึงปึ้งอยู่นี่ <laughs> หักแล้วแบบนี้เนาะ เออ พอจันพี่น้องเอ๋ยเนาะออกไปเลย ซื้อซื้อยังเจ้า
มีคนวิไล
ซื้อพ้นเรื่อย
คนวิไล
พรวิไล
เออ
นึกว่าพ้นเรือว่าพ้นวิไลบาทนี่เนาะ อ๋อพ้นวิไลก็ชื่องามแท้ อืม กินได้บ่ข้าวได้ยังกินตอนเช้า
กินแล้ว
กินกับหยัง
พ่อชมปลา
ห่อส้มปลา
อืม
อ๋อแซ่บเลยนี่เนาะ อืม เย็นได้พี่น้องไอ้ดินทรายนี่นิดหน่อยเนาะทางอีเบลก็มักเล่นไปซิแหละอยู่เฮือนกัน ไปเอาขนมมาให้เพิ่นก่อนพี่น้อง อ้าวหอนเอาแท้นี่เนาะ ทางออกไปพี่น้องเอ้ยบ้านสร้างเตี้ยเนาะติดทางถนนใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นลักพื้นดักไผ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นก็เขาเจ้าลึงทรายไปพุ่นอยู่ลงหน้าพุ่นแหละอันนั้นก็ทะลุไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยนี่มีมอเตอร์อยู่หนึ่งเนาะ บ้านช่างเตี้ยก็ดึงกันมานี่ก็บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องประมาณสองมันร้อยเมตรนี่เพื่อนเราเนาะ ถือว่าทางเหมาะที่สุดพี่น้อง เออ บ่ได้ซื้อน้ำในมาซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านึกว่าสิบ่ได้ท่านได้ อ่ามาอัปเดตเบิ่งเดี๋ยวเอาแต่ขนมมาให้เพิ่น อืมพี่น้องเนาะทางบ่เตียงก็ออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเอาบ่ขนมนี่ อ่า
ขอบใจเด้อ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาเฮ็ดนี่ได้ก่อน
ขอบใจเด้อ
<laughs> โอ้ หักอยู่หรอกแบบนี้เนาะเฮ็ดนี่ได้บาดนี้แก้ได้บ่ ฮะ
เอาเอากินแรง เออ
<laughs> เอาไว้กินมื้อแลง
เออ
เอาเดี๋ยวนี้บ่กินบ่ ฮะ
ดีที่น่าแรงดิ
อ่าเอาไว้กินอยู่หน้ามื้อแลง ตอนนี้บ่กิน
เพิ่นยอมเขากิน
เอาแม่
ยอมกินใช่บ่
เพิ่นยอม
ผู้เอาให้แม่ละบาดนี้บ่กินก่อนบ่ล่ะ
บ่กินกันบ่ ยังหนีขี้ดินอยู่มือเปื้อนนะได้สิกิน้
โอ พี่น้องเอ้ย
ถามไปก็ว่าโอ้เป็น
หักอยู่นี่เนาะ คันถามแล้วเราก็เว้านำอยู่อืม
รับอะไร
โอ้
เอาอันมาหิวคู่ปูนช่วยพ่อแล้วเมื่อยนะลงไปเล่นกิน
<laughs> เออ
อยากช่วยพ่อ
จะช่วยพ่อหิวปูนเนาะเมื่อยแล้วก็ลงมานั่งดินนี้บาดนี่เนาะ อืม อืม บ่ได้ซื้อน้ำมาช่ำนึงว่าบ่ได้นั่น หน่อยเอาเอ้ยเอาไว้ซื้อน้ำเด้อ หน่อยเนาะเอาเอ้ยเอาไว้ซื้อน้ำซื้อในบ่ได้ซื้อน้ำมาครับ ไอ้ช่างนี่แหละเพิ่นมาซอยนี่แหละเนาะ โอ้ นะอีกประมาณสองหรือว่าสามมื้อเนาะถ้าว่าภาพผมบ่ตกก็แม่นน่าจะเรียบร้อยไปเรื่องด้วยดีบัดนี้ อืม ดูดูอ่ะบัดนี้บ่เสียงเดินทางก็เด้อบัดนี้สร้างเด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยกลับก่อนบัดนี้เด้อ
โชคดี
โดยโดย
เดินทางปลอดภัย
สบายดี เอาเขามากดใจ
เออ
ไปพอดีไอ้บุญอยู่เนาะ
ไปผู้เดียว ก็เสียงกลับอันแม่นไปก็เลิกบัดนี้ล่ะเด้อ
สบายดีเพิ่นได้เพิ่นจะเมื่อไรลูก
ฮะ
สบายดี
โอ้ยเมื่อยเด้อพี่น้อง เนาะอันนี้ก็จะเป็นหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอันนี้เนาะข้างนอก ปลาผักบุ้งบ่นี่นะ ใส่แกงหน่อไม้เนาะ อืม โดยอันนี้ทั้ง ปอกหน่อไม้อันนี้เนาะ ที่นี่ก็ห่อนทราย วันนี้ก็มาปอกหน่อไม้ เกี่ยมไว้ กินตอนเที่ยง โอ้ไม่ใช่ในหม้อนี่ <laughs> โอ้ หม้อต้มไก่เนาะ หม้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ อืม ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้เชียงสิได้เดินทางก่อนบัดนี้เนาะทางบ่จันบ่เตียง อ่าทางทีมงานออกไปก่อนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อืมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยสำหรับทางบ้านเรือนซานของทางสังเตี้ยเฮาเนาะ อ่าไปอีก ระดับขั้นตอนหนึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอีกประมาณอีกสองมื้อน่าจะเรียบร้อยดีบัดนี้พี่น้องเนาะสำหรับทางปูนก็น่าจะ พออยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่ประมาณตัวหนึงก็สิเหลืออยู่หนึ่ง สอง สามแผง สี่แผงทั้งประตูตัวนี้แหละพี่น้องเนาะ ปูนก็สิอยู่ประมาณสามลูกนั่นแหละกินนี่พี่น้องเอ้ย อืมกันบ่พอก็ก็เกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน่าจะนั่นอยู่ดอกเนาะ อืม โดยโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้เดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ใจบุญพี่น้องเนาะอ่าทางพระอาจารย์ไพบูลย์พี่น้องเอ้ยที่ได้อ่าต่อเติมบ้านเรือนซ่านในทางสังเตี้ยเด้อเนาะโดยก็ขอให้พระอาจารย์จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง อ่าจงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้แก่ลูกแก่หลานเด้อแบบนี้ตลอดปีและตลอดไปเนาะ สาธุพี่น้องเนาะโดยคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเนาะสิ่งที่ขาดไปบ่ได้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะและ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะสำหรับทางบ่เสียงกับพี่น้องที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ที่ส่งแรงกำลังใจให้บ่เสียง ตลอดมาพี่น้องเนาะแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่เสียงพี่น้องโดยสำหรับมื้อนี้ก็บ่เสียงสิขอฝากคลิปไว้เสียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ สบายดี